ทุกคนใครเป็นเหมือนเราบ้าง อยากสวยแต่เป็นคนขี้เกียจแต่งหน้า เรามาแต่งหน้าฉบับคนขี้เกียจกันเนาะ เริ่มด้วย primer ของมิลเล่ผสมกับ บี บี ครีมเพื่อช่วยควบคุมความมัน ทาเบาๆก็พอนะ ตามด้วยแป้งตัวนี้มิลเล่ Whitening เพื่อให้หน้าไม่ drop ไม่หมองคล้ำเวลาทำงานนะคะ วันนี้อยากทาสีแบบจัดจ้านจาก Maybelline เบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด สีแดงแบบแดงแป๊ดจริงๆ ไม่ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินประมาณนั้นนะคะ แตบๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีมันกลืนไปกับปาก แล้วก็ขอซับส่วนเกินออกด้วยกระดาษทิชชู่คูมะของเรานั่นเอง กระดาษทิชชู่คูมะ ผิวเนียนเรียบไม่เป็นขุยนะคะ แล้วเราก็ขอเพิ่มความฉ่ำให้ปากอีกนิดนึง นี่เป็นไงคะ แดงแซ่บไหมแซ่บเนาะ ยังยังไม่จบ อยากหน้าสวย ขอนี่ลิปสติกมิลเล่ แตะแตะนิดนิดแต้มแต้มเข้าไป แตะแตะให้สีกลืนไปกับผิวเลยนะคะ แล้วตบด้วยแป้งมิลเล่ Whitening อีกครั้งหนึ่ง จะทำให้หน้าเราแลดูมีสุขภาพมากขึ้น ทุกคนคิ้วไม่ตรงปกอ่ะ <laughs> คิ้วกับสีผมต่างกันอ่ะ เราขอใช้ มาสคาร่าปัดคิ้วของมิลเล่ตบสีให้สีคิ้วอ่อนลงมานิดนึง ไงทุกคนเสร็จละอ่าฮ่าได้เลยค่ะ สวยแบบขี้เกียจรวดเร็วแบบเรานี่แหละ